พามารีวิวล่องเรือบุฟเฟ่เจ้าพระยาชมวิวกรุงเทพยามค่ำคืนเต็มอิ่ม สอง ชั่วโมง คนละ แปดเก้าศูนย์ เท่านั้น วันนี้มายจองมากับ Veesmiletravel ค่ะ แอดไลน์ไปที่ แอท Veesmiletravel ได้เลยนะ ที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรมา ห้า จ่าย สี่ แล้วมาเป็นคู่เพียง หนึ่งหกเก้าศูนย์ เท่านั้นนะ เด็ก สี่ถึงสิบ ขวบ หกศูนย์ศูนย์ เองค่ะ วันนี้มายพามาที่เรือ River Star Princess นะคะ มาลงเรือที่ท่าเรือ River City เรือล่องเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ ลำนี้เป็นเรือ สอง ชั้นมีทั้งโซนห้องแอร์และ open air มากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ บรรยากาศดีวิวดี เหมาะกับการมาเดทหรือจะมาพักผ่อนกับครอบครัวก็ได้ค่ะ ลายอาหารที่นี่ก็จัดเต็มเป็น International Buffet มีทั้งไทยและนานาชาติกินได้ไม่อั้นน่าทานทั้งนั้นเลย เมนูอาหารทะเลก็มีทั้งกุ้งแม่น้ำเผาและหอยแมลงภู่ อาหารทะเลที่นี่สดมาก กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าฟินสุดๆ แซลมอนซาซิมิเชฟก็จะหั่นเสิร์ฟให้เรามาเป็นชิ้นเต็มคำแบบนี้ พลาดไม่ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนู main course อีกมากมายอยู่ใน hot dish ให้เราไปเลือกตักได้เลยค่ะ จะสปาเกตตี้หรือผัดไทยก็มีเยอะเลย เมนูข้าวก็มีนะคะ อาหารญี่ปุ่นก็มีซูชิหน้าต่างๆ กินไปชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาและกรุงเทพในตอนกลางคืน สวยงามไปอีกแบบค่ะ ใครเป็นสายถ่ายรูปทำคอนเทนต์ต้องมาลองลงเรือกันสักครั้งนะ ถูกใจแน่นอน ไม่ได้มีแต่ของคาวของหวานก็มาแบบจัดเต็มเลยค่ะ ผลไม้ตามฤดูกาลอีกเพียบ บนเรือเขายังมีดนตรีสดและการแสดงโชว์ต่างๆ ตลอดการเดินทางไม่ต้องกลัวเบื่อเลย ใครมาตรงกับวันเกิด แจ้งตอนจองเรือก็จะมีเค้กให้เป่าแบบนี้ด้วยนะ น่ารักมากๆ ราคา แปดเก้าศูนย์ เท่านั้นเอง แล้วตอนนี้เขามีโปรมา ห้า จ่าย สี่ มาเป็นคู่เพียง หนึ่งหกเก้าศูนย์ เท่านั้น ต้องจองกับ Veesmiletravel นะคะ แอดไลน์ไปที่ แอท Veesmiletravel ได้เลยค่ะ